สบายดีพี่น้อง
สวัสดีป้าลุง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อจ้า
น้องบอลมื้ออื่นน่ะไปโรงเรียนแล้วคือว่าไข้แน่นะซื่นแน่แหละ
เช้าแล้วบ่ขายบ่เอ้ย
เช้าแล้วบอกป้านะลูก
เช้าแล้ว
เช้าแล้วหันมาพี่ป้าอยู่พี่ป้าอยู่พี
มันห่ล่อนะบอกบอลน่ะเบิ่งคือใหญ่งามเนาะ
เช้าแล้วป้าเอ้ยว่าสิหันมาพี่บ่แม่นหันหาแม่เจ้าเวลาป้าถาม
โดย
อืม
อันนี้ก็ห้องนอน
มีแต่เขาอยากนอน
อืม
เออห้องมันกินยาเด้
ไปไปจะไปนอนอยู่เตียงไปลูกไป
นี่แวนข่อยแล้วว่าน่ะเนาะไอ้อามาน่ะไอ้แวนแท้ๆเลย เอาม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 า หาอยู่เอามา
เจ้าเอามาตอนไหน
อีนัดเอามาบ่ลูกข่อยเอามา
ข่อยก็มีได้แหวนสีแดงอันนี้นะ
แม่นบ่
อืม
เดียวกันบ่หรือว่าสี
ข่อยบ่จัก มันก็คารุดคือกัน
ถ้ารุดคือกันข่อยน่ะ
อืม ปิ้งใส่หมูเด้อใส่หมูอัน
หัวข่อยน่ะมันตกหมอนแล้วข่อยหัวยากคนเลย
อ้นน้อยเอามาปิ้งพี่น้องเอ้ย
ข่อยเจ็บอยู่นี่ปูปับปูมับอยู่ซื้อยาคลายเจ็บ
อยู่พุ่นพุ่นว่ามัน มันนองพี่น้องเอ้ยมันนองมันดังมันอันนั้น
จักเพลงจักยัง
จักเพลงจักพี่ช่างแน่เฮ็ดคลิปยาก ก็เลยมาพี่ คือว่าเลยเนาะคู่มือว่าสิซะอืม
สองสามมื้อใครแน่เนี่ยคู่มือคู่มือคู่มือแต่เช้าจนค่ำแต่เช้าจนค่ำ
อืม เพลงหั่นนะเนาะ
อือ
จักเสียงรถจักเสียงเฮ็ดเวียกจักอิหยังก็เข้าใจดอกว่าเฮ็ดเวียกแต่ว่ามันคู่มือเพื่อนแปะก็ดอกเฮ้ย
เข้าใจอยู่ดอก
ว่าอะไร
เข้าใจอยู่ที่เจ้าสร้างเจ้าเฮ็ดมามันถูก
ต้องต้องเข้า เอออันนี้ก็ต้องเข้าใจอ้นน้อยนำ
กฎหมายแต่มันใกล้ เออมันก็ใกล้ ใกล้เงินคนว่าซะ
มีลูกน้อยอีกบาดเนี่ย
สร้างผัวเฮาหรือว่าสร้างเฮาแต่ให้คิด เด็กน้อยหันตาดำๆให้ต้นมันแน่มันเด็กน้อยนะพอที่นอนก็จนสะเดิดตื่น
อืม
นอนน้อยเดียวตื่นบางทีน่ะ
เอออีดีแล้ว
เฮาบ่ได้อยากออกมาเว้าหยังไดบ่อยากมีปัญหากับไผของมันเพราะว่าหมู่มาเฮ็ดคลิปเฮาก็เลยเออขอเฮ็ดคลิปบ้าง
มันเถื่อสะดุ้ง อืม
อืมเจ้าเฮ็ดคลิปได้ข้อยก็เฮ็ดคลิปได้คือกันที่จริงข้อยบ่ได้อยากปากบ่ได้อยากเว้าอิหยังข้อยแห้งแล้ว ดังบ่ดังอะมันดังอยู่รบกวนข้อยอยู่เด้อ อืม
ลบพะแลเนาะ ใกล้แปะปานนั้น ข่อยนะกะถามว่าดังบ่กะข้อยก็ใกล้แน่อยู่ข้อยก็บ่ค่อยมีปัญหาเท่าอ้นน้อยว่าสิซะข้อยบ่ค่อยมีปัญหาปานใดดอกธรรมดา
เออสิเจ้าใครแน่มันไกล
สำหรับเพื่อนข้อยอันนี้
สำหรับเพื่อนข่อยบ่ได้ยินเลยเฮือนข่อยน่ะ
อืม
ผู้เว้าแล้วอยากให้อันนั้นอยู่
เสียงรถได้เฮือนข่อยมันใกล้ทางเนาะข่อยบ่
อืมได้ยินแต่เสียงรถเพื่อนเจ้า
ได้ยินแต่เสียงรถเฮือนข่อยน่ะบ่มีปัญหาดอกเฮือนข่อย
อืมเพื่อนข้อยก็ได้ยินแน่เพลงมันเถื่อเปิดดังหลายก็ฮอดพี่อยู่ คู่มือใดเฮายังว่าซุ่มแซวถามว่าเรื่องเรื่องซุ่มแซวเฮิงๆเทื่อนึงเนาะ
แม่น
เขาก็บ่ได้เปิดบางเทื่อซุ่มก็ซุ่มซื่อๆบ่ได้เปิดเพลง แถวนี้ก็คือว่าแล้วเฮือนคนเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังเขาเปิดคู่มือ
เฮาผัดมีรายได้จากตรงที่เฮ็ดคลิปมาซั่นซะเนาะ
เป็นเสียงเพลงมามันก็มีลิขสิทธิ์อยู่แล้ว
เออเฮาผัดมีรายได้จากตรงนี้เฮาบ่ได้มีธุรกิจหยัง
ข่อยก็คือกันแล้วเขาเปิดเพลงนี่นี่
พ่อแม่เฮาบ่ได้ปูทางให้เฮาเฮาพ่อแม่บ่มีหยังให้เฮา
อ่าสรุปแล้วนี่อัน ระหว่างเสียงอันเขาเฮ็ดอันนั้นกับเสียงเพลงอันใดอัน
สอง
กว่ากันหั้นนะอันใดตัวหนักตัวน้อยกว่ากัน
โอ้ย
สำคัญเรื่องซ้ำอะแต่ว่าเพลงนี่
คู่มือ
ลำพังเฮ็ดคลิปไปแล้วบางทีมันก็ติดลิขสิทธิ์
คันหัวโหลดคันหัวโหลด
เพลงลาวบางเพลงก็บ่มีปัญหาแต่ว่าเพลงลาวบางเพลงอะมีปัญหาเราก็ได้ลบออก
อืม
แต่ก่อนน่ะเฮาบ่เฮาบ่ได้เว้า
เขาเปิดแต่เช้าแท้บ่
เจ็ดโมง
ตั้งแต่เจ็ดโมงจนค่ำเลย
นี่นี่นะนี่
เดี๋ยวนี้ก็เวลาจักโมง
บางทีนะปิดอยู่ตอนกินข้าวตอนเที่ยงตอนเที่ยงตอนหยังปิดอยู่ปิดแล้วก็เริ่มเฮ็ดเวียกก็เริ่มเปิดอีก
จะสี่โมงแล้ว เออเขาเปิดเขาพังเขาเฮ็ดเวียก คนเฮ็ดเวียกบางเทื่อเขาก็อยากพังเพลงเนาะ ผัดทางนี้ผัดเฮ็ดเวียกหาเงินคือกันบัดนี้
ถ่ายคลิป
ทางนั้นก็หาเงินคือกันว่าสิซะ
อืมนั่น
ทางนี้พาหาเงินทางแบบนี้บัดนี้
อ่าลิขสิทธิ์เฮาผัด เป็นบ่ได้ละเฮือนเฮาลูกน้อยลูกอ่อนเลยบัดนี้เนาะ
อืม บ่เฮ็ดบ่ได้เฮาก็มีรายได้อันเดียวอันนี้ว่าสิซะ
มันเฮิมบ่น่ะเอามากินแน่
เฮาบ่ได้มีรายราย
เฮ้ยสิบบาท
เฮาบ่ได้มีรายได้หลายบ่อนเนาะอ้นว่าสิซะ
อืม เฮาทำมันมีรายได้ รายบอกคือมึง
อืม
คิดเห็นใจเพิ่นใจโตเหรอ
อืม
บ่ได้เดือนก่อนนะปุ๊กปุ๊กปิ๊กปิ๊ก
คันเว้าก็ จักสิว่าจั่งใดเนาะอัน เรื่องเรื่องเพลง เอิ้นบอกเอาได้ติปิดเพลงแหน่ ถ้าสิบอกดุหลายก็คือว่าเนาะ
เกรงใจนะ
เฮาเฮ็ดคลิปกูมื้อมื้อ
เออ เฮาไปเฮ็ดคุมื้อ
มื้อหนึ่งจักคลิปสองสามสี่คลิป
อืม
อืม นั่นแหละสิ
บอกคนหนึ่งมาคลิปเกิดที่สองสิบอกอยู่บ้างเนี่ย
แม่นแหละเขาก็กำลังพังม่วนบัดนี้นะ <laughs> แม่นบ่อ้น
อืม
คือเฮาตอน กินกำลังม่วนเพราะว่าอ้าวผ่อนเพลงให้แน่เพราะว่าอ้าวเขาบ่คักในใจอีกแล้ว สิว่านั่นอีกเนาะ โอ้ยจะแม่นว่ายากใจเนาะ ยากทั้งผลทั้งตัวว่าสิซะ
เอาไปซื้อดินแถวอื่นไปดีเลยเนาะ
ทางนั้นก็ยากทางนี้ก็ยาก
เนาะ
จักสิว่าจั่งใดบาดนี่เออ
ทางพ่อทางแม่ก็คือจนลูกมันแน่ลูกมันยังน้อยตามดำน่ะ ทางพ่อทางแม่มันก็
โอ้โอ้
นั่นแหละวะ
จักแล้วเฮาก็บ่ฮู้เขาสั่งส่ำใด
โอ้เขาสั่งเขา
<laughs> เออเขาก็บ่ได้เว้าออกมาว่าเขาสั่ง
การกระทำ เบิ่งก็ออก
การกระทำบ่
แม่บอกซะน้อย <laughs> ว่าผัดหัว
อย่าแล้วทางนี้บ่ได้สั่งไผเนาะอ้น
อย่า แค่เออ อ่า
เขาบอกว่าสร้าง
เขาก็บ่ได้
อ่า
ท้ายเขาบริจาคออกมา
สร้างไฟเฮา
บ่สั่งไผ
มาเว้าหรืออีหยังมากมายหรอก บางทีมีเสียงเพลงเสียงเห็นงานมันดังแฮงเขาเอาเสียงเพลงประกบ
อืม
หมู่มาเห็ดคลิปมาพังเอาเด้อ เสียงมันดังหรือไม่ดัง มาพังเอาอ่ะ
พอละที่น่ะอ้นเลย
แต่ เอฟ ซี มาเว้าคอมเมนต์เว้าใส่ซุมเฮา ว่ามันอิจฉา อืมมันอิจฉา
เอฟซี ทางเขาแล้ว
อืมมันอิจฉามันบ่ได้ดัง
คอยเสียมอยู่ อันนี้
เอฟซี ผู้ด่าว่าเอฟ
คอยให้มาอยู่เลยเฮือนคอยมาอยู่ฟรี
ว่า
มาอยู่ฟรีเฮือนข่อยน่ะข่อยบ่ได้ให้แต่ข่อยพากินหยังก็กินได้แหละพากินแจ่วก็กินน้ำข่อยมาอยู่เบิ่ง
เอฟซีแบบ เขาคอยเสี่ยมอยู่แล้ว เขาแห้งอยากแย่อยากให้ไฟลุกกว่าเก่าอ่ะสิซะ
อ้าวเฮาบ่ได้แฮกเต็กแล้วเฮายังบ่อยากอัน
อืม จาก
เฮ้ยลูกก้อยเอาก้อย
เว้าครับ
จากที่มันอันนั้นนะ
โอ้เจ็บแล้ว
แต่เรามาเฮ็ดคลิปให้ เอฟ ซี มาเว้าให้
กระดิ่งดิ้งดิ้ง
ไฟกำลังมอนก็เฮ็ดให้ลุกอีกจังซี่นะ
กระดิ่งดิ้งในกระดิ่งดิ้งใน ดิ้งในกระดิ่งดิ้งใน
นำเอฟ ซี หั่นแหละ จะสิโทษไผ
ผู้คือบ่ไปแจ้งพ่อบ้านผู้ คือบ่ไปแจ้งคือบ่พากันไป ก็ย้อนบ่อยากเฮ็ดกิจกรรมนี่แหละเขาก็เรียกเขาหน้าที่เขาธุรกิจเขาแต่ว่าให้เข้าใจเฮาบ้างบางสิ่งบางอย่าง
เออ
คือพอกคือเพลงแบบนี้
เออเฮ็ดงานบ่เฮ็ดเบิดปีเบิดชาติได้อยู่หั่นบัดนี้เนาะ
อืมพอมือตายไปแล้ว
อืมตลอดชีวิต
ก็คือกันกับผู้เพื่อนอยู่นี่แหละเบิดปีเบิดชาติคือกันบัดนี้
ทีนี้เป็นใหญ่
จักสิว่าจังได
เนาะ
ก็พังเบิ่งก่อนเนาะอ้นเนาะคันว่าจังซั่นแล้วก็สิได้ฮอดพุ่นแล้วก็ไปปรึกษาทางพุ่นให้มาโอ้มาลมกันเอา
เมฆเมฆบังเมฆ
อืมปรึกษา
ศึกษาได้อยู่ดอกเขามีเงินคือเฮาบ่มีเงินนี่
ปรึกษานายบ้านพุ่นแหล้วให้นายบ้านมาลมกันเอา
ไปใช้ ไปใช้
ฮอดพุ่นเลย
เอาอย่าออกจากมัน
แล้วแต่ไผสิเฮ็ดแนวใดก็บัดนี้ บ่ฮู้คือกันทางก็
เนาะ
เว้ากับคนมีเงินเว้ายากเด้เนาะ
ร้านหากุ้งนะนี่อยากได้มาหุงซุก
แนมหลายเถื่อได้ค่ะ
เอ้ย เห็นบอกว่าโตมันอมนั่น
มันกัดได้แล้วจะให้มันอมนะ
บอก
แล้วเราสิตั้มแล้วมัน
เอาตามสะอ้นเลย
ซุกแล้วใส่หมู
ป่านให้ซะน้อยซะน้อยอยาก
อ่าฮะ
เบอร์ซะน้อยอ้นก็อยาก
มันไม่ชุกเลยปากมันกินเลย
ไม่จุกอ่ะ
ลองละ บัวล่างมากเลย เพลงนี้บริกระชิดบอสปิดปิดปิด
บ่นะ
บอกเนาะ
อืม
ให้กระตุนมา เออปลาเนาะ
เอาไปก่อนเด้อพี่น้องคลิปนี้กะ
เอาบ่ตำหูกันบ่
บ่ได้บ่ต้องไปตำให้เบิ่งดอกเพิ่นเห็นจนชินละ <laughs>
เจ้าขึ้นตัว